สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม หลายคนอาจจะสงสัยว่าเกม Last Day คืออะไร Last Day เนี่ยก็เปรียบเสมือนเกม Rust ใน PC ก็คือเหมือนเป็นเกมเดียวกันแหละ แต่ว่ามัน ย่อมาจาก คอมให้เป็นโทรศัพท์อีกทีหนึ่งนะครับผม ซึ่งระบบเกมเนี่ยมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็คือสร้างบ้านหาของ craft ของ raid บ้านนะครับผม แต่ว่าแค่มาอยู่ในโทรศัพท์แล้วก็เล่นฟรีด้วยนะครับผม ใครที่สนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้นะครับ ผมบอกได้เลยว่าเกมนี้สนุกมากๆนะครับผมสำหรับใครที่ ไม่มีตังค์จะซื้อในคอมเล่นนะ หรือว่าอยากลองมาเล่นโทรศัพท์ แล้วแต่เราสะดวกแหละครับผม ผมแนะนำว่า ลองโหลดมาเล่นดูนะครับ แล้วจะติดใจจุบๆ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเย็นของประเทศไทยนะครับผม ซึ่งเหรียญตก พวกผมก็มาเรียนรวมตัวกันชิงเหรียญ ชิงเหรียญแล้วก็มันมีหลายพวกว่าที่จะมาชิงเหรียญนะ แล้วก็มีบ้านจีนบ้านอะไรนั่นแหละ ผมเห็นเขาลงมาเยอะมากเลยนะครับผม ผมก็ ไม่แน่ใจว่าโปรหรือเปล่า เพราะว่าลางสังหรณ์มันแปลกๆนะ พวกคนจีน เขาชอบเล่นโปรกันเนาะ เวลาออนน้อยๆมาลงพิมพ์ ผมเห็นแล้วแหละ ก็เลยแบบ เดี๋ยวค่อยไปดูดีกว่า จะให้ท่านผู้ชมไปดูเอาเองนะครับผม ในสนามรบนะครับ
โอ้โห
วิ่งมาเลยวิ่งมาเลยวิ่งออกมาเลยนะ ให้โจนให้โจน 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 เฮ้ยผมมีที่เหรอ
มาตีกูหน่อยมาตีกูหน่อย
นี่
ที่นอนของ
จะยิงผมทำไมนี่เนี่ย
ขอตีกูมาดิขอตีกูมาดิกูพิมพ์หน้าสนามรบ ตีว่างสองตีว่างสอง เต็มแล้วเต็มแล้ว
ความยาวมาก
กูโดนอะไรอ่ะ
สี่ตัวนะสี่ตัวห้าตัวเลยนะ
กูล้มเฉยเลย
พี่เดียวไปยังพี่เดียว
วางแล้ว
รอพวกมึง รอพี่เดียวอยู่
ไอ้
เมืองแม่งแหลกพอๆเกิดบ้าน
เฮ้ยมึงมันเอาของมาไหมเนี่ย
โคตรเยอะพี่
เยอะจริงเยอะจริง โอ้ยสัตว์อย่างเยอะเยอะเกินไอ้เหี้ย
ในโกดังอย่าเก็บ
บนหัวบนหัวพี่แสนพี่แสนบนหัว โอ้โหแหลกจังวะ
แตกแตกแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโปเหี้ยโป มันเอาโปมา
โอ้ โอ้เฮียโปมา
นั่นแหละครับ มันเอาโปรมา ไม่รู้ว่าจะสู้มันยังไงนะครับผม สงสัยว่าแอร์นี้เราคงต้อง ยอมแพ้แหละครับ ให้มันไปเถอะนะ จะยิงขนาดนี้นะครับ แค่แบบยิงมาแวบเดียวผมก็รู้เลยว่าผมแบบริวจิตสัมผัสอะ
อุ้ยเย็ดแม่
เกินไอ้เหี้ย
เฮ้ยขึ้นลงขึ้นลงเลยโอ้หน้าด้านเกินพวกเหี้ยเลย
อีเหี้ยแล้ว airport ใครไปวะน่ะ
โดนบิดนี่โอ้โห
ไอ้เหี้ย
เราต้องเล่นรถแล้วว่ะเราต้องเล่นรถแล้วว่ะ
เฮ้ย อืม
airport เอ้ย report มันดิ report มันดิ
เที่ยวหนึ่งด้วยไอ้เหี้ย
ชั่วโมงตัวเนี้ย เฮียมันเอ้ย บินว่ะเออ
ไปแล้ว
โอ้ย แม่งเอ้ยสัตว์ จะเล่นโปร โหเต็มเลยเหี้ยมึงดูดิโอ้ย ตามเหรียญตามเหรียญไอ้เหี้ยตามเหรียญดีกว่าโปรมันครบโปรมันดักโปรมันดักให้เรา
หลังจากนั้นพวกผมก็เลยตัดสินใจไปเอาเหรียญที่ airport ดีกว่านะครับผมก็คือปล่อยให้มันกลับบ้านเนี่ยถ้ามันจะยิงขนาดนี้ก็ให้มันไปนะ
ไม่ไปแล้วมันไปแล้ว airport เจอแล้ว
ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันจะเล่นโปรกันทำไม มันเล่นโปรให้มันได้อะไรขึ้นมา คือจะเอาชนะแค่นี้อ่ะ คือแบบโอ้เซ็งผมเซ็งมากเลย ผมก็เลยให้คนใน clan นะครับ ขับรถไปดักเหรียญ airport ดีกว่า เพราะว่าเหรียญ airport มัน ไม่มีโปรนะครับ ก็เลยให้ไปดัก2คน แล้วเหมือนกับเขาว่าเขากำลังปะทะกันอยู่ด้วย ก็เลยแบบไปดูเผื่อจะได้มา ผมก็เลยวิ่งตามหลังไปครับผม
ตัวมาดัก
เอ๊ะปล่อยตัวบ้านเด้
เดี๋ยวผมขอไปเก็บแคมป์ก่อนนั้น
เก็บอีกเก็บอีก
นี่ใครวะเนี่ย
ฮะ
Okay.
อ๋อชุบเลยเหรอ
Okay.
อ๋อล้มชุบเลยเหรอ
ตอนเนี้ยแคนผมได้เหรียญมาแล้วนะครับผมแต่ว่า บ้านคนจีนมันขับรถตามนะครับผมก็เลยต้องมาเกิดบ้านเพื่อที่จะรับเพื่อนเข้าบ้านนะครับ แบบไล่ล่าอย่างกับ The Fast เลยนะตอนนี้ผมก็หยิบชุดปืนก่อนครับ
ไหนไหนไหน พี่ตามมานี่ดิมาตรงเรือดิชื่ออะไรวะ ไอ้เชี่ยเอ้ยกูตาย ยิงดิยิงดิยิงดิด้านล่างอ่ะยิงดิเอฟ ตาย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 
นี่แคมป์มันหรือเปล่าวะ
เฮ้ยจะตายไอ้แก่นเอ้าไม่มาซ้อน damage ให้กู
ถือว่าตอนนี้ก็เอาเหรียญเข้าบ้านอย่างปลอดภัยได้แล้วเหรียญหนึ่งนะครับผม ผมก็จะรอโอกาสที่ บ้านจีน off นะครับผมมันโปรอ่ะมันโปรมันถ้ามันโปรมันยังอยู่เราไป raid มันก็ raid ไม่ได้ใช่ไหมเราก็ใช้แผนเดิมของเราครับ raid ออฟไลน์ครับผม มันก็ต้องมีวันนอนแหละอะ เหมือนคลิปเก่าๆที่ผมไปไล่ raid โปรออฟไลน์นะครับ ส่วนใหญ่โปรมันจะไม่ค่อยอยู่เซิร์ฟนานนะครับมันยิงให้แล้วก็ไปแป๊บเดียว เราก็ ต้องสต็อกของให้พร้อมครับ ฟาร์มรอไว้เลยก็ได้ ถ้าไม่มีของก็คือจบอะครับทำอะไรมันไม่ได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงกี่ยามก็ไม่รู้นะครับผม แต่ที่รู้ๆว่าบ้านโปร off แล้ว ถ้าบ้านโปร off แล้วก็
เฮ้ยเซต
เตรียมไปจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับผมแต่ว่า
เอ้ยรหัส อะไรเบื่อ
ผมมีอุปสรรคอย่างหนึ่งอะดิครับผมไป raid บ้านเหรียญบ้านโปรใช่ไหม แล้วก็มีคนไทย clan คนไทยมาเคาน์เตอร์ raid ผมนะ ก็เลยมันทำให้ยุ่งยากหน่อยนึงแล้ว
มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
พวกผมไปกันน้อย แล้วก็ ไม่ค่อยมีเซตคือแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ warp ระเบิด warp ระเบิดเอาอะตาย warp เอาแล้วไม่ได้พกเซตมานะครับผมมันก็เลยทำให้กลายเป็นเรื่องยุ่งยากนะครับ ก็เดี๋ยว เราไปรอดูบทสรุปกัน
โดนสองนัดโดนสองนัดโดนสองนัด
ไม่ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
กูไม่มีสโคปโดนสามนัดสามนัดกูจะล่วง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  ไอ้ที่ตั้งบล็อกตั้งบล็อก
เดี๋ยว
ต้า
ถอยกลับมาได้ไหมต้าถอยกลับมาเพื่อน มันเห็นไอ้ต้ามันเห็นมึงว่ามึงถอยมาเล่นโซนบ้านว่ะเฮ้ยหลังใครอะต้าหลังเข้า
ตะบอยตะบอยตะบอย
ตัว
อันนั้นตะบอยไม่ใช่เหรอ
บอยกับใครอะ บอยกับใครไม่รู้
มีสองตัวนะ
เออ
เรื่อง
เอาเพื่อนเพื่อนเพื่อน
แป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเลดเฉียงไปทางนี้นะเฉียงทางนี้นะ
ลัน เฉียงไหนเฉียงซ้ายเหรอเฉียงซ้ายหรือเฉียงขวา
สองลูกพี่ เนี่ย เนี่ย
อย่างนี้
อ่ะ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 
สองลูกแปะไปเลยสองลูก
แปะ
ไอ้เหี้ยเจอ เออไม่ดูมันตั้งบล็อกไอ้สัส
ห้องเต่า
ห้องเตาแล้วห้องเตาห้องเตาห้องเตา
นี่อันนี้แปะตรงนี้ก่อน
รอระเบิดลันรอระเบิดลันรอระเบิดลันแป๊บ
แปะนี่เลยที่ดูน่าใช่นะ
ต้องอ้อมหลังกันแล้วไม่คูณสี่นี่คูณสี่นี่พังนะ
เฮ้ย ข้างบนเป็นไฮว่ะเดีย
ใช่เหรอ
ยิงกูยังไม่โดนสักนัดเลย
ใช่บิว รันอยู่เนี่ยบิวเนี่ยอยู่ตรงโซนเนี้ยโซนเนี้ย เดี๋ยวเปิดนี่ก่อนเปิดนี่ก่อนไม่รู้ข้างหลังนี่เป็นอะไร
ไม่ตรงผมก็เป็นไฮนะ
เนี่ยข้างบนเป็นไฮ
เอาต้าถอยมาต้าอยู่ไกล
บอยบอยคอยเพื่อนไว้
ถอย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  ถอยหน่อยถอยหน่อย
มันเข้าแล้วผมจะเข้าหลังมันอีกที
เฮ้ยนี่อยู่ฝั่งผมนี่ตัวนึงอ๋อไอ้เหี้ยบอทไอ้สัตว์เอ้ย
กลับมาได้ไหมไม่ต้องดันไปมากเลยได้ไหมโอ้โหมันดันไปนู่นแล้วอะ เอ้ยกลับนี่เลยไม่เห็นบ้างแคร์แล้วเนี่ยมึงอะไปไหนอะเพื่อน ไหนอะ
มันยังอยู่ที่เดิม
โอ้
เป็นเดียวพังเตา
ยิงเตาให้ผมเตาหนึ่ง
นี่ไงไอสัตว์
ป้อม
เหี้ย
จิบหายล่วงคู่เลย
มันห้องผสมพี่ห้องผสมห้องผสม
จะดูอยู่
มันมีห้องของด้วยของด้วย
ดูอยู่
ต้องโดดไปก่อน เดี๋ยวเปิดกลางเลยได้ไหม
ไม่ผมต้องพังผมต้องพังป้อมทิ้ง
เปิดคู่นี้เลย
ระวังจะโดดไปเอาบล็อก
มันมีสองฝั่งเลยพี่ตัด
แป๊บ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 พี่แสนยัง
แต่ละ
โอเค
เฮ้ยเนี่ยเหล็กเอ้ยเหล็กเยอะเนี่ยเอาเหล็กไปทำแคมป์เลย
เอ้ยก
เออใครก็ได้กลับมาทำแคมป์นี่
ไม่ได้ขาด
ป้อมฝั่งนี้
ไม่ได้ขาดเหล็กอะไรพี่มันขาดหินนะเราตอนนี้
มันเจอต้า
ำพี่แสนยังไงเอ้ยผนังไฮมันจะย่อยเนี่ยบ้านมันจะย่อยนะเนี่ย
เอาดิปอดเลยเปิดเลย
มาชิดตรงหิน150แล้วนะ
ดูพี่ เฮ้ยไปเลยเดี๋ยวพี่
ใช่ตรงหิน
ไปเลยเดี๋ยวแปะ
หน้าแคมป์โดดอ่ะ
คู่เฉียง
หน้าแคมป์โดด
มันเริ่มมันยังไม่ดัน
คู่เฉียงไปทางไงเนี่ยป้อมปืนเนี่ยป้อมปืนลูกซองอ่ะ
รอมันดันพี่ค่อยเล่น
อะไรให้แปะซ้ายๆเหรอ
ซ้ายฝั่งนู้น
ระวังอ้อมเข้าหลังหรือเปล่าวะหลังมั้ง เป็น24คูณ8มาด้วย
แปดไม่ใช่พี่โคแปดเลย
ใช้ผมใช้โฟแปด
มาชุบมา
เดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเองเดี๋ยวชุบเอง
ลูกหนึ่ง
มีตัวชิดหินอะ
ถ้ามันอยู่ข้างบน
ชิดหินอยู่ตัวหนึ่ง
มันดันเริ่มดันเข้ามาต้ามถอยกลับมาได้เพื่อนไม่เห็นบ้าง
Okay.
โควิดมีแน่อยู่หลัง
แต่แล้วลูกหนึ่งลูกเดียว ลูกเหรอ
เจอบิวเจอบิวเจอบิวกูเจอบิว
เนี่ยบิวเราบอกแล้ว
สวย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 แปะบิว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 แล้วอุดพี่แปะบิวแล้วอุด
บิว ระวัง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงมันมีป้อมมันมีป้อมกูต้องยิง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 
ไม่มันมีบิวข้างล่าง มันมีบิว
ได้เหรียญ
มันตั้งบล็อกแบบตั้งบล็อกมาหารถเราแล้วนะ เออแต่ไม่ใช่ตั้งบล็อกมาหารถเราดิตั้งบล็อกมาหารถ
รถเราอยู่นี่ไม่ใช่เหรอ
เออเราอยู่นี่
กลับมาครบ
รถดรอป
มันจะได้เหรียญนะบอกแล้วมา
บิวแตกบิวแตก
สวยสวยสวยตั้งบิวไม่ได้ตั้งบิวไม่ได้พี่เดียมีซีโฟผมซีลูกก็เดี๋ยวเอาไป
บิวแตก เหรียญ ตั้งบิวไม่ได้ต้องไปเคลียร์บิว
แป๊บแป๊บไม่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 มันมีบิวนอกไม่ใช่เหรอ
แปะให้
ใช่ใช่
บิวเราหรือเปล่า
ไม่ให้ผมจะไปแปะให้
อุ้ยวาร์
เดี๋ยวไปแปะ
ปจะ
เนี่ยป้อมมันยังยิงกูอยู่
เฮ้ยโอ้โห
ไม่เดี๋ยวผมเอาไปแปะให้เอาซีโฟมาให้ผมซีลูก
เออเออเดี๋ยวมาเอามาเอาที่กูมาเอาที่กู
เอาเหรียญกลับบ้านก่อนได้ไหม
แล้วก็
ข้างนอก
นี่นี่วิ่งมานี่วิ่งมานี่
ไปมาด้วย
เฮ้ยเอาไปมึงเอาไปให้หมดเลยมึง
มันจะเข้ามาว่ะมันจะเข้ามาว่ะมันตั้งบล็อกค่อยๆเข้ามาพี่
เข้าแล้วมันจะเข้าแล้วนะ
มาตั้งบล็อกเข้ามาใกล้ตรงนี้แล้วนะ
เดี๋ยว แต่มัน ไอ้ใต้ไหนวะบ้างแพ้ต้ามเห็น
กู อยากบินไปล่อมันยังเลยวะ
เอาไอ้แกน
ไม่ มันมีกล้องไงผมลงไปแปะให้ได้ซีลูกก่อน
ใช่ใช่มันดันตัวเดียว
แป๊บนึงเดี๋ยวเหรียญอยู่ในบิวแน่เลย ต้องโดดเข้าไปเราวะ
ที่อาต้ามีตัว
เดี๋ยวเพิ่งคนแป๊บนึงใจเย็นใจเย็น
มีกระสุน
ผ่านแล้ว
เดี๋ยวต้องล่อว่ะยิงล่อยิงล่อ
โอ้แล้วเนี่ย เจ็บด้วยพี่บอยมีกระสุนฟ้าแบ่งผมปะ
พี่เล่น AK พี่เล่นกระสุน AK ไม่เห็นอ่ะเออมันขึ้นรถมันขึ้นรถขับรถไปหาตาซ่าแล้ว ใช่นะ
หมดหมดหมดด้านล่างหมดด้านล่างหมดด้านล่างหมด
รถกูขับจิ้วจิ้วจิ้วเลย
พี่แสนหาเหรียญ
เอาเหรียญ
ไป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 พี่แสนไปกลับพี่แสนกลับ
น้ำมันน้ำมัน มีน้ำมัน
มาเอาที่ผมมาเอาที่ผมมาเอาที่ผม
มา
เอ็นไปด้วยเดี๋ยวเอ็นไปด้วย
ระวัง
นี่นี่มานี่มานี่มานี่
พี่เดียพี่เดียพี่เดีย ไม่
ระวังมันดักบ้านนะระวัง
รอตั้งบิวให้หน่อย
รอรอรอแล้วรอแล้วรอแล้วกูรอแล้วกูรอแล้ว
เฮ้ยเดียวโอ้โดนป้อมไหนวะเดี๋ยว
แป๊บแป๊บแป๊บ
แปะแล้วแปะแล้วแปะแล้ว
ชุบเดียวตั้งวิว
เพื่อน
บิวกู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 
ขับรถไปจอด นู่นขับรถไป
ขอบิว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 
โอเค
มันขับรถกลับมาแล้วนะต้ามันขับกลับมาแล้วเห็นปะ
ให้แล้ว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 
มันไปรับเพื่อน
ชุบ
โอเค
ไม่ขึ้นชุบ
ตอนนี้ชื่อมีโควิดท็อปอีกตัวนึงละ และไอโควิดไอบีเนี่ยหาย
มันไปรับเพื่อนมันถอยไปรับเพื่อน
แล้วมันกลัวขับรถ
ทีมเดิมทีมเดิม
กลัวบิวเอ้ยกลัวบิวกลัวบิวแอบก่อนนะกลัวบิวแอบก่อนนะ
ต้าถอยมาเลย
เดี๋ยวได้เดี๋ยว
ได้ได้
นี่ไงเอส
อยู่บนแคมป์อยู่บนแคมป์มันสร้าง
ไปแล้ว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 
ไม้บนแคมป์ แสนกลับกับใครอ่ะ
คนเดียว
พี่เอาให้แล้วพี่เอาให้แล้วเอส
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเอส
เฮ้ยมันจะไปดักบ้านปะวะมึงพาไป
โดนดักนะเว้ยตัวโปรพวกมันอ่ะกูว่านะ
ป้อม
เห็นเล่นด้วยกันเมื่อกี้ก็โดนป้อมเลย
โอ้ยเหี้ยปิง
ว่าเอาตัวเฮียนี้มาดูแน่เลยไม่มีแคน
เน็ตอีก
เอ้ยเอาอีกแล้ว
นี่มันไว้ต้ามันใส่
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวย
ไอ้ดีนะ
ต้าไป
เดียวอยู่ไหน
ติดเลยพี่
ไอ้เหี้ยเพดานมันจะพังหมดเลยไอ้เหี้ย
เอามันยิงกันเองไอ้เฮียมันยิงกันเอง โควิดบียิงไอโม
ต้าเสร็จยังไงต้า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตาย โอ้โหเหี้ยเอ้ย เจ็ดแม่มันวางเตียงด้านในไม่ได้อ่ะเหี้ย
คนจะตายอ่ะ
Follow me.
ใช่เหรอ
ใช่
มันไม่ได้ติดอะไรมันเข้าไม่ได้ไงแล้วในบ้านมันก็ไม่มีผ้าไงเราไม่สามารถเข้าบ้านแคมป์ได้
เอองั้นเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยเนี่ยถ้าเอาลูกกระสุนไว้ข้างนอก
ไปศูนย์
ถ้าเอากระสุนไว้ตรงป้อมปืนนอกบ้านอันเนี้ย ตาย
เอ้ยจัดเซตที่บ้านไปเลยไอ้แก่นมึงคุมแคมป์ไว้คนเดียวพอ ไปจัดเซตไป
ตอนนี้บอยกลับมาเอาของบ้านแล้ว
เอสเล่นป้อมนะ
กูหาตัวมันอยู่กูหาตัวมันอยู่
สู้สู้
เอจะวิ่งหลายรอบแล้วแม่งเจอตลอดเลย
วิ่งออกมาเว้ยมันวิ่งหา
ไอ้เหี้ยมันรับภาระไม่ไหวกูอุดไม่ได้ควยเอ้ย
วางเสาอะพี่
มันเจอกูแล้วมันเจอกูแล้ว
อยู่ตรงไหนเดีย
ขึ้นไปบนหลังคาเอาปืนโดดลงมาแม่งตายห่าหมดอะบอกเลย <laughs> วงแตกอะ
เจอแล้ว เจอแล้ว
ลงมาลงมา
บ้านนี่หว่า บ้านตัวเดี๋ยวสิมันดันหากูต้าตัวนึง
ตายตายตายตัวตายตัวตายตัวนึงตายตัวนึง
ไม่โดน
ตายตายตาย
ป้อม
โอ้โหเย็ดแม่ยิงโดนอย่างเยอะไอ้สัตว์ damage ไม่เกิด ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง
มาเล่นซิดบ้านเราเหรอ
กูโดนฉีกว่ะ โอ้กูโดนฉีกโดนหลังเข้า มันไม่ตาย
พี่ตาเอาที่นอนปะ
เนี่ยจะเข้าไป
ใครอะ
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
อีกแล้วว่า
โอ้กูตายเฮีย
ธรรมดา
ก็หาป้อมไอ้เหี้ยป้อมไม่เจอ
มันจะวิ่งเข้าบ้านแล้ว
งงงงไอสัตว์งงไม่ต้องงงไอ้เหี้ยไม่ต้องงง ตายตายตาย ติดแล้วตะกี้ผมลาก เฉย
อยู่ตรงไหนนะ
ล้อมว่ะ
พี่เดียข้างบนพี่เดีย
ข้างบนตรงไหน
ชั้นบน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  ชั้นสองอะ
ต้องออกไปเคลียร์นั่นแหละ
อย่าออกมานะ
ระวังยกกล้องเหรียญนะพี่
ยกกล่องจากแคมป์เราไว้เหรอ
ก็เนี่ย
บ้านเราไปเหรอ
ลงหนึ่งลงหนึ่งลงหนึ่ง
ไอ้สัตว์กูตีกู ตีกูด้วย
ปืนหรือเปล่า
ลงสองลงสองลงสอง
ใครอ่ะเฮ้ยตรงไหนวะ
กูได้ยินเสียงปืนแต่ไม่
มันเลทเหรอพี่ตา
ไม่ใช่ไม่ใช่กูโดนแบบ
พี่ตามันเลท
อ๋อรู้แล้ว โอเคโอเคเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้ว
พอเอาผมเอาป้อมวางพี่เดีย
แป๊บนึงแป๊บนึง
ถ้าไม่พี่ถ้ามันเกิน6มันยิงจากไหนผม
ไม่พี่อยู่ห่างกันมาโกง
ตายเหี้ย
ล่วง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 
โอ้โห
เอาไปเอาไป
เดี๋ยวโอกูอยู่ไหนวะ
ไม่เดียวเด็
กูโดนป้อมยิงแป๊บนึง
หลังแคมป์ตัวนึง
เอาล่วงหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บ
ไม่มีประตูอีกเดี๋ยวผมจะทำเป็นประตูลัง
คิดว่าใครมายิงกูวะไอ้เหี้ยมันยิงป้อม
โรยสองโรยสอง
หลัง เหรอ โอ้ยไม่มียาแล้ว กูกลับบ้านก่อนแล้วกัน
ไม่มึงดึงเซต
สอง
ถอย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 กลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาถอยกลับมาถ้างั้นถอยกลับมา
ตรงนั้นยืน ประตูหาย
เอ้ยหลังเข้าเอส ตาย
เอฟแตก
ตาย
เอฟแตกอีเอฟแตก
อะไรวะเนี่ย
เล็กนี่
เออ
หินตายหินตาย
มีอีกมีอีกมีอีกขึ้นมานู่นอีกขึ้นมาขวาขึ้นมาสุดอีก
เอ้ยผมโดน
ชั้นสองคือห้องเตาใหญ่มานะพี่
โอเคผมเจอแล้วหลังเนินหลังเนินหลังเนินหิน
เลือดไม่มีพี่เจ วิ่งก่อนแล้วผมก่อนแล้ว
แสนโดนยิงไหนวะ
ลงหนึ่ง
เอาดิ เอส
ดัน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 
เจ็บแล้วพี่เดียวมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงพี่โลเหมือนกันพี่โลเหมือนกัน
ล่วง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 
แล้วบิวอะบิวแตกอะ
สวยสวย
เดี๋ยวแถวนี้ล่วงแล้ว
ยิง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 ตะบอยยิง
เอ้ยกำลังไปกำลังไป
บิวแตกวะมันน่า
ล่วงล่วงล่วงตายอีก
สวยสวยสวย มีอีกมีอีก
เดี๋ยวไว้เอเซนึง
ตายตายหมดแล้วทั้งนั้นตายหมดแล้ว
เก็บไม่เก็บ มอเตอร์ไซค์อ่ะ
ตายตายตาย นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้ว ไม่ได้บินไม่ได้บินเดินพื้น
ไอ้ขับไปบ้านมันเลยกลับบ้านมัน
เอ้ยมัน จะมารับเพื่อนมันจะมารับเพื่อนฮัลโหลมาซ้อนหน่อย
เออกำลังไปกำลังไปกำลังไป
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไกลเกิน
เซ็ตโคตรไม่สมประกอบเลยวะ
พี่ต้ามีปืนนะ ล่วง นู่นนู่นนู่นตรงนู้น นู่นนู่นนั่นนั่นนั่น
ไป
อ๋อมีมีด มีระเบิดถัง โอ้ยไม้หิน
ไอ้พวกเนี้ยโดนยิงไม่กี่นัดล่วงอ่ะสี่นัดล่วงอ่ะสี่นัดสามนัดสี่นัดสี่นัดห้านัดคือล่วงอ่ะแต่อีเหี้ยผู้หญิงอ่ะ
เฮ้ยเนี่ยชุ ดเต็มเลยชุดเต็มเลยพี่แสน พี่แสนเซตเต็มเลย
แม่งคือแบบบอกได้เลยว่ายิงเยอะมากเยอะ โอ้โอ้โอ้ no no no
ล่วง
no no ไม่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  ตาต้าหายละ
ทำไมมันค้างวะ เดี๋ยวอยู่ไหนอะ
หน้าผม NE NE หลังหิน NE หลังหิน
ไม่ได้ ตาต้าลองปืนดิ
เนี่ยพี่แสนฉีกขวาขึ้นเขาไปเลยฉีกขวาขึ้นเขาไปเห็น
นั่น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 
ฉีกขวาขึ้นเขาไป
ถึงบ้านอยู่แล้ว
ล่วง
โอ้โหกองไฟยังอยู่
ลุกมั้งเนี่ย
กองไฟเฉลิมฉลอง
หลังจากที่เรายิงกับมันอยู่นานนะครับ เราก็ได้ทำการเคลียร์พวกมันกลับบ้านนะครับผมแล้วก็ได้ของได้เซตมาเต็มเลย
รอสุดท้ายเชื่อเราต้องไปลุมแม่ ทุกแคนที่อยู่ในเซิร์ฟต้องมาลุมบ้าน
แล้วก็ได้เหรียญด้วย ได้เหรียญกลับบ้านด้วย raid บ้านเหรียญแตกนะครับ ก็เลยเอาเหรียญกลับบ้าน คือตอนนี้ก็รอเคลียร์ของในแคมป์อย่างเดียว
รถบางคันที่เขามามันบังคับรถยาก
แล้วก็ มันยังมี 2 clan 2 clan ในเซิร์ฟก็คือ
จะ
clan คนไทยกับ clan เวียดนาม
บอกว่าควยควยเนโกะ
ผมก็ต้องรอ def ยาวๆครับ
อ่ะ
เฝ้าบ้านยาวๆเลยรอเขามา raid อย่างเดียว
สองล้อนี่ว่ะ เจอรถโค้งสี่ล้ออะไรต่างมันโค้งเยอะแล้วต้องลง
โก ผมพี่ไป
It's too late.